ชีพนะครับ อ้างเป็น Lazada ให้ค่าคอมรายได้ดี แต่ต้องโอนเงินและโปรโมทก่อน อันเนี้ย เราเป็นผู้ขายอะเราไม่ค่อยกระทบ แต่ผมอยากให้ช่วยกันแชร์โพสต์นี้หน่อย เพราะว่า มันกระทบกับแบบคือรู้ความรู้สึกว่าบางคนเนี่ยเขา มีเงินอยู่ก้อนนึง แต่อันเนี้ยก็ต้องระวังด้วยนะ คือเขามีเงินอยู่ก้อนนึงเขาคิดว่าอยากจะลงทุนอะไรบางอย่างแล้ว ได้เงินไวได้รายได้ดี ซึ่งผมบอกว่ามันไม่มีหรอกในโลกนี้ ไม่มีใครให้เงินเราฟรีๆหรอก นะครับเขาเป็นญาติเรา คือถ้าคนไม่รู้จักกันนะอยู่ๆจะมาแบบโอ้โห เหมือนให้ลงทุนนะครับ เล็กน้อยๆแล้วได้กลับมา เยอะๆได้กลับมาเร็ว ผมบอกเลยให้ระวัง ไม่แชร์ลูกโซ่ก็มิจฉาชีพ ให้ระวัง ให้ระวังนะครับ สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้าสู่เพจ Facebook และช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ ผมเป็น Lazada Seller Ambassador นะครับ และเป็น Lazstar Certified Trainer ของ Lazada นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลการขายสินค้าบน Lazada ที่ช่องของผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูโค้ดเต็มๆนิดนึงแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง นะครับ คือมีมาถามผมนะครับ ในช่องใน LINE ก็คือว่าให้โปรโมท นะครับ สินค้าเพื่อรับค่าคอมมิชชั่นนะครับ โดยให้โอนเงินนะครับ โปรโมทสินค้าชิ้นนั้น ถ้าขายได้จะโอนคืนมาพร้อมค่าคอมมิชชั่น ผมให้ทุกคนอ่านดูแล้วลองคิดเอะใจนิดนึง ให้โปรโมทสินค้าเพื่อรับค่าคอมมิชชั่น คือหลายคนเนี้ยเขาทักมาถามผมว่าอยากสอบถามเรื่องการโปรโมท ผมก็บอกสอบถามได้เลยครับ ผมก็เข้าใจเขาเป็นร้านค้า สรุปไม่ใช่ เขาเป็นคนธรรมดาทั่วไป ซึ่งไปเจอโฆษณาหรืออะไรต่างๆนะครับ บอกว่าเป็นมาจาก Lazada แล้วเขาก็ไปคุยใน LINE ซึ่งเป็น LINE OA ด้วยนะ เป็น LINE Official แล้วเขียนว่า lazada.co.th เดี๋ยวผมจะให้ดู เสร็จแล้วเขาบอกว่านะครับ ถ้าอยากได้ค่าคอมมิชชั่นดีๆ คือรายได้ดีๆ แค่โอนเงินโปรโมท แค่นะ แค่ให้ฟังให้ดี แค่โอนเงินโปรโมท ผมบอกเลยว่าถ้าไม่แชร์ลูกโซ่ก็มิจฉาชีพ นะครับ แล้วผมเจอบางคนบางรายที่มาถามผมอะคือขู่จะแจ้งความนู่นนี่นั่น คุณทำผิดกฎอะไรต่างๆ ผมบอกว่าไม่ต้องกลัว <laughs> คุณขู่กลับเลยไม่ต้องสนใจ ทำอะไรเราไม่ได้หรอก ก็มาคุยกันสิหลักฐานคืออะไร อยู่ๆแบบมีด้วยเหรอ แบบอย่างเงี้ย แล้วให้ทำแล้วจะต้องโอนเงินก่อน แล้วเพื่อจะได้รับคอมมิชชั่นโดยการโอนเงินกลับ คือบางทีครั้งแรกเขาให้คือแบบให้ราคาดีๆ ใช่ไหม ยอมจ่าย เฮ้ย ยอมจ่ายให้เราจริง แล้วจะพอต่อมาพวกเขาบอกให้โอนเพิ่ม อีตอนโอนเพิ่มนี่แหละบอกเลย คุณโดนแน่นอน โดนแน่นอนคือเดี๋ยวจะนู่นนี่นั่นหรือติดต่อไม่ได้อะไรต่างๆอ่ะเดี๋ยวต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ก่อนเพื่อให้แบบเพิ่มเติมไม่ต้องโอนเพิ่มนะต้องโอนเพิ่มเรื่อยๆนั่นแหละครับคุณติดกับคุณติดเหยื่อแล้วนะครับเพราะฉะนี้เนี่ยผมให้ดูที่ผมคุยกันก็คือคนนี้โดนไป 40,000 ผมบอกเลย ก็สงสารแต่ รวยเร็วเป็นไปได้ ไอ้รวยง่ายๆแบบนี้มันไม่มี นะครับขอยืมคำพี่หนุ่มมานี่โค้ชนะครับเขาถามผมว่าทำยังไงจะได้เงินคืนผมบอกว่าทำใจผมบอกเลยเคสแบบนี้แทบไม่มีใครได้เงินคืนเลยตำรวจเขายังตามกันไม่ได้เลยนะครับผมไม่รู้ด้วยนะครับว่ามันมาจากไหนนะครับก็คือแจ้งความได้ไหมก็แจ้งได้นะแต่หลักฐานคือตรงไหนโอนไปให้ใครเป็นยังไงร้านชื่ออะไรนะครับเนี่ยมีการพูดคุยกันนะครับ เนี่ยลองดูแล้วกันนะครับ บัญชีโอนไม่ได้ไปทางโอนไม่ได้เห็นไหมมีอ้างแล้วบัญชีโอนไม่ได้นี่เขาก็บอกว่าบัญชีเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรได้ก็โอนได้นะครับแล้วก็จะมีการอ้างนะครับขออภัยโปรโมทครั้งนี้ล้มเหลว นะครับคำสั่งซื้อ 18,000 นู่นนี่นั่นแล้วคือแบบ ก็จะมีการอ้างนะคะรายการสินค้าเท่าไหร่ต้องโอนเท่าไหร่เขาต้องโอนกลับไปเพิ่มให้อีก ผมบอกถ้าโอนเพิ่มคุณก็เสียเงินเพิ่มอ่ะ เอาไหมอ่ะเพราะฉะนั้น ให้สังเกตให้ดีนะครับอันนี้ผมอยากจะทำคอนเทนต์ตรงนี้ไว้แล้วก็ผมจะตัดเป็นคลิปลง YouTube กับ Facebook ก็คืออยากจะบอกว่าใครที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ให้คิดนิดนึงว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับถามมาก่อนเนี่ย Line เห็นไหม lazada.co.th คือมันไม่มี นะครับ Line Lazada เนี่ยเขาจะมีแก่โปรโมทสินค้าให้เราหรือชวนไปทำ Affiliate แต่ไม่มีให้เราโอนเงินก่อนมีแต่ให้เราอ่ะเอาสินค้าโปรโมทเสร็จแล้วได้ค่าคอมได้เลยโดยที่เราไม่ต้องจ่ายเงินก่อนถ้าจ่ายเงินก่อนคือผิดธรรมชาติไม่ใช่แล้วนะครับ Line เนี่ยชื่อว่า Lazada ใครตั้งก็ได้ผมตั้งก็ได้ เพราะฉะนั้นให้ระวัง นะครับให้ระวังนะใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับเนี่ยก็จะมีการพูดคุยมีส่งลิงก์สินค้าให้ดูด้วยนะ นะครับเราก็จะถามว่าร้านอยู่ไหนนู่นนี่นั่นนะครับซึ่ง ผมบอกเลยว่า ไม่จริงใจแล้วก็น่าจะไม่ใช่ <laughs> คนดี ถ้าโอนไปเพิ่มก็เสียเงินเพิ่มอีกอะนะครับ ให้ระวังแล้วกันเนาะให้ระวังแล้วกันนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับให้ระวังตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ไม่อยากให้ตกเป็นเหยื่อของกลุ่มคนที่ไม่หวังดีแล้วก็เราเสียเงินฟรีๆนะครับรวยเร็วเป็นไปได้รวยง่ายไม่มีนะครับ ถ้ารวยเร็วก็คือแทงหวย แทงบอล <laughs> แล้วตรงแล้วไม่เลยรวยไวนะหรือไปแบบอยู่ๆไป ลงทุนซื้อหุ้นซื้ออะไรแล้วหุ้นขึ้นแล้วไปขายแป๊บเดียวช้อนตอนราคาถูกแล้วก็ไปขายตอนราคาแพงอ่ะอันนี้ก็จะรวยเลยนะครับหรือไปเป็นคนกลางไปจับอสังหาราคาถูกไปขายราคาแพงอ่ะหรือไปจับนะครับพวกของแบรนด์เนมของสินค้าคนรวยเช่นพระเครื่องนาฬิกาจากราคาถูกไปขายราคาแพงอ่ะคุณได้ส่วนต่างอันนั้นรวยไว
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับคอร์สเพิ่มยอดขายบน Lazada กับ Shopee นะครับ1คอร์ส2 Marketplace นะครับสอนโดยผมนะครับ P'Friend Train Lazada นะครับแล้วก็โค้ชโทนี่นะครับโทนี่ Commerce นะครับ Certified Expert Shopee นะครับ ลง 1 คอร์สนะครับ 4,900 บาทนะครับ ลงทั้ง 2 คอร์สแค่ 7,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ของ Lazada เนี่ยยังเรียนย้อนหลังนะครับในกลุ่มเป็นคอร์สออนไลน์ฟรี แล้วก็ปรึกษาฟรีตลอดชีพทั้ง 2 คอร์สเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ เราจะจัดในวันที่ 24-25 กุมภาพันธ์นะครับ เรียนสด 2 วันนะครับ ยังไงเนี่ยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือจองคิวเรียนได้ที่ Line @friendlazada นะครับ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับ แล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ